อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับสโลแกนเฮาคือครับ เลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเมื่อนี้ก็ บอกสู่พี่น้องฟังครับเป็นไดเลี้ยงหนูเฮา สิไปรอดหรือว่าสิเศร้าเนาะครับเนาะอ่าเนี่ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับอบโอ่งให้พี่น้อง ได้ฮู้ได้เห็นว่าเฮาเฮ็ดหยังไปไสฮอดไสแล้วครับ ท้อได้ห้ามถอยนะครับเนาะนี่มื้อนี้ก็มี คนเฮามันท้อทุกคนครับแต่ว่าถอยบ่ได้ครับต้องเดินหน้า <laughs> ผมอยู่มันเจ็ดแปดตัวครับให้พี่น้องเบิ่ง ก็ควบคุมอุณหภูมินะครับเด้อพี่น้องอันนี้ก็ผมให้เบิ่งก็คือ เวลาถึงเวลามันกรอบก็ต้องปิด สนิทนะครับเนาะนี่
เอาเงาะหรือป้าเงาะโรงเรียน
นี่ครับ
มังคุดมาขายวันละเงาะโรงเรียน ร้านร่องเหลืองยกลูก
นี่ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ น้ำหมู่บ้านยังกับพ่อได้ขายครับ ถึงบ่มีหลายคือเขาก็ขอให้มีนะครับเนาะพี่น้อง <laughs> พอได้แซ่บยามแลงครับได้เวลานะครับเนาะ ยามเย็นครับ กับข้าวกับแกล้มกับเหล้าก็แล้วแต่พี่น้องที่ว่ากันไป นี่ครับ เดี๋ยวก็จะปิดแล้วนะครับเนาะอ่า ส่วนมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ